ก็เป็นเหตุให้เฮาวิจารณ์อีกคือกันอันนี้ก็ได้ เฮาก็บ่แม่นนักเทศน์นักธรรม แล้วชาวลอยเพิ่นสิปฏิบัติไปแนวไหนเพิ่นสินึกไปจังไดเพิ่นจังคิดจังซั่น เฮาก็บ่ได้สำคัญตัวเป็นนักเทศน์จ้อจังเนียง เพิ่นสมาเอามาให้ เพิ่นเอามาสิมีความหมายจังได เพิ่นเอามาเพิ่นฝากเงินมาห้าร้อยบาท เอาเทปมานำการอัดเทปสิให้ไผอัดให้ คันเฮาอัดเทปให้เพิ่น คันเฮาเอาเงินห้าร้อยบาทไว้ มันสิบ่เป็นเฮาขายคำเทศบ่ อันนี้มันก็เป็นปัญหาอยู่อันนี้ก็ได้ฮะ ฮะเพิ่นเอาของเฮาไปพิมพ์ต่างๆเลยฮะ มันสิบ่ทับถมเฮาบ่ นี่ปัญหาอันนึงอีกครับ เอาไปลงน้ำ หนังสือโลกทิพย์มันก็ดี หรือเอาไปพิมพ์เป็นคำเทศของเพิ่นมุ่นก็ดี เพิ่นแปลเป็นคำไทยซะละ มันมาทับถมเฮาบ่ อันนี้ผู้ใดมีความเห็นอย่างไรนี่ ขอเรียนศึกษานำเนี่ย ผู้ใดผู้ที่รับอัดให้เพิ่น ปัจจัยเพิ่นฝากมาเฮาจะปฏิบัติจังไรเฮาจะเอาของเพิ่นไปกินบ่หรือสิฝากคืน ท่านนี่คันเฮาเอาปัจจัยห้าร้อยบาทไปกินท่านนี่คันเฮาบ่เอาเทียบไปเพิ่นท่านนี่มันที่ว่าเป็นล่วงเพิ่นบ่ท่านนี่ เฮาก็บ่ได้ประกาศบาทไม้ว่าผู้จักได้ผู้ใดอยากได้ให้เอามาเอาเทปมาเฮาก็บ่ได้ว่าเด้เพิ่นเอามา เมื่อเป็นจังซั่นท่านนี่ เฮาสิพิจารณาจังไดเฮาสิปฏิบัติจังไดท่านนี่กับเงินห้าร้อยบาทนี่กับเทปซุ่มนั่นห้าสิบม้วนบ่เทปนั่น เออเฮาสิปฏิบัติจังไดท่านนี่ ขอศึกษาหมู่ความเห็นของหมู่บางโลกฮะเนี่ยหมู่สิว่าจังไดสิควรจังไดฮะเนี่ย หันจะซุ่มเขาให้มาอัดเทปนั่นก็เฮาก็ยังอยู่หลายไปไหนฮะเนี่ยเฮาบ่ได้อัด
ที่ผมก็ไม่อาเก่า
นั่น ของภายใน
การโอน
จะให้มาอัดให้ฮะเนี่ยขนาดอัดการอัดนะฮะเนี่ยเทปของเฮามันแพ้บ่ฮะเนี่ย
อยู่ในโลกหลาย
นั่น เจ้าของเป็นหยังจะมามานอนละอัดเอาขันอยากได้ที่มาใส่บูเฮาให้เฮามูเฮาเป็นขี้ขาจังซี่มันก็บ่ถือได้เฮาว่าหรือแม่นซั่นหรือบ่แม่นซั่น ให้มันเฮาเป็นขี้ขาอ่านให้ คือยังเฮาอยากแพ้อยากผาย ความรู้เฮากับปานนั่น มันก็บ่ถือเขาว่า หรือจังไหน เขาว่าสั่นกับพวกแปลหนังสือ มู่นั่นกับพิษเบิดคือกันที่ปฏิว่า หรือว่าจังไหนความนี่ กับพวกแต่งหนังสือมันเป็นจังไหนฮะพวกแต่งหนังสือให้คนนะ กับอันนี้ไม่อันเดียวกันว่าฮะเนี่ย หรือเป็นคนละอัน นี่วันหนึ่ง ควรเอามาพิจารณาเนี่ย หลวงปู่มหาแต่งหนังสือหลายๆแก่คนนี่ฮะเนี่ย อันนั้นเพิ่นมันเป็นเรื่องนึงฮะเนี่ยโตที่ไป เฮ็ดคือเพิ่นมันก็บ่ได้ฮะเนี่ยโตก็บ่ได้บอกเขาเอามาเนี่ยฮะเนี่ยถึงมาตัวเฮามาแง่ไฟสูงก็บ่ได้อีกฮะเนี่ย เขาไปฝากมาฮะเนี่ย อันนี้เป็นของนาคตคิดนี่ เอาแต่มูที่พิจารณาซอยอันนี้ ผู้ที่อัดไปกับมันหน้าที่ของมูเลยผู้ที่บ่อัดกับมันหน้าที่ของมูเลยเฮาบ่ได้เกี่ยว อันนี้งั้นเขาฝากมาพร้อมกันในขณะเดียวเนี่ยเขาจะปฏิบัติอย่างไรเขาจะเอาของเขาจะบอกหรือสิส่งคืนอันนี้ ขันบอกอันให้เขาก็ต้องส่งคืน แล้วสิเอาของเขาเงินห้าร้อยบาทนะว่า ส่งคืนทั้งมวลเทปนั่น บอกว่าว่าสามารถที่มีเวลาทำให้ได้วางสั่ง เนี่ยเพิ่นกับว่าได้เทศเป็นลำเป็นสันเพราะมันไหนวางสั่ง ปฏิบัติยังไงคุณทิศ อันนี้ อ๋อพวกพระผู้ใหญ่วางไรให้
แล้วแต่ซุมรับภาระ
ฮะ
แล้วแต่ซุมรับภาระอัดนะ เป็นเงินเขาบ่แม่นฝากมาอื่นหรอกเขาฝากแค่ว่าสิส่งของคืนให้เขา
ฮะ
เขาฝากมาแค่ว่าสิส่งของคืนให้เขา อัดแล้วก็ส่งคืน เงิน
อันเงินน่ะ เป็นเป็นเป็นพันไทยสินไส้วันเถอะ
เป็นพัสดุเพราะว่าค่าพัสดุมันแพง
เออค่าพัสดุมันแพงเนาะ ฮะนี่ตัวพี่จะนั่งในในคนในคู่ ในตอน
ยังบ่ทันได้บวชเลย
นี่มาท่านในควร ว่าในหูเรื่องบ่ เอาก็บอกอยู่เพียงจังบ่หูเรื่อง
บวชจากมาใจ
อ๋อมาหูจักงามบ่หันจักปฏิปทาวัดของวัดเนาะ เออ ตัวก็ตอบถูกอยู่
มันมันหลายประเด็น มันพิจารณามันหลายอย่างแล้ว เพราะว่าจะเอาไปเป็นร่องที่ว่าอัดไปขายต่อก็ได้ผู้ต่อไป เพราะว่าผู้ที่มาสั่งมันบ่เคยเห็นหน้าเที่ยบ่เคยรู้จักเที่ย มันมันน่าคิดสุด
ก็น่าคิดเนาะ
หลายประเด็น
เฮาในห้องเฮงนะเฮากักไว้จังซี่จนเขาทั้งท่วงมาซั่นบ่
อันผู้สูงมันจะหมายไปทาบทามที่จะเป็นบ่
เขียนจดหมายไปหาเขา
ไป เราตั้งเหตุผลหลายอย่างซะก่อนเพราะว่า
อ่า
เพราะว่าการอัดนี่ก็ลำบากอยู่เพราะว่ามันจะมีผู้จองในเครื่องเฮ็ดไปพอดีปานใด นะครับ
เรียนพระกอพระขอพระคอพระงอ ที่นับถือ จดหมายและเทป และมูลค่า ในสำนักได้รับแล้ว ขอขอบคุณกับว่า ได้รับแล้ว แต่น่าวิจารณ์อยู่ท่าหนึ่งว่า จะไม่มีเวลา อัดให้พอ และคำเทศของหลวงปู่ก็ไม่ใช่คำเทศ ภาษาภาคกลาง สับสนอลหม่าน เป็นภาษาภาคอีสานสารพัดองค์ท่านจะพูด จะเอาเป็นเนื้อเรื่อง เป็นกัน เฉพาะเจาะจงก็ไม่ถูกนี่ข้อหนึ่ง ก็ไม่เหมาะสม อีกข้อหนึ่งอีก เทปที่ประจำอยู่ในวัดของพวกผม ที่จะ อัดมาให้พวก อัดมาให้ท่านนั้น ก็ไม่สะดวกใช่แล้ว ก็ไม่ค่อยจะสะดวกเวลาก็ไม่ค่อยจะมี เมื่อเป็นอย่างนี้ จึงได้ศึกษามาให้ท่านทราบ ส่วนเทปจะให้พวกผมส่งมาให้หรือจะให้ปฏิบัติยังไง ส่วนมูลค่าที่ฝากไปก็ดี ดีบ่ต่อไปนี่ค่ะ ดีอยู่เนาะ เขาจะมากักไว้ซื้อกับถือได้เขาว่า นักมันจะนักกำนักนั่นแหละ ขี่มล่าขี่มาแหงครับมาแห้งเงี้ยก็มาขี่มาเบียดอูดเอาอยู่นี่ แม่นบอกคุณครู เออ นักใจเฮาที่กัน เดี๋ยวเขากระบวนให้เฮาถ้าว่าสามารถอาให้ข้าไปยังจะมาบอกข้า เอาของข้าไปก้าวประตูมายัง นี่เขาจะไปนี่ฮะเนี่ย แม่นบอก ยังจะไม่มีจดหมายมาบอกข้า เด้ขันขัดของแน่ไร นี่ เมื่อมีแต่เขาสร้างปัญหาใช่เฮาเฮาเฮาหลดบ่ได้สร้างปัญหาใช่เขาว่าเนาะ เขาจะว่าสิยินดีต่อเฮาซ้ำไหน เฮาก็บ่รู้ได้ ในเรื่องนี้ ที่นี่เรื่องนี้เอาไว้ซ้ำนี่ที่นี่ เอาไว้ซ้ำนี่ก็มาฆ่าเฮาอีกซ้ำเก่าแล้วฮะเนี่ยไผเห็นดียังไงบอกกันให้มันแหลกมันล้านซะอันนี้ อ่าท่านท่าน
ที่ว่าสันพระวิราชเคยมาพักที่นี่เป็น
วิลาศเมื่อปีมาปีเดียว
ใช้ใช้จดหมายจะใส่เอามาอ่านไหม จดหมายมาอ่านไป มันจังจะหูจักคนรักคนบอกไป อืมจดหมายมา เมื่อไรสนใจผมกับปรึกษาหมู่อยู่ได้ อย่ามูเพ่งโทษผม เพราะผู้แบกผู้หามกับแม่มูเด้ ผู้สิอัดกับแม่มูผู้สิผู้อัดกับแม่มูเด้เขาบ่มีหน้าที่เด้ มันเป็นสันว่า เขาจะไปข่มเหงให้มูอัดให้สันกับบ่เป็นเขา อย่าแต่ศรัทธาของมูเป็น คือเขามาถามผมผมล่ะ ขอผมแล้วจะขออย่างไรวะท่านเขาผู้เก็บผมหน่อยวะ แถไปแล้วไผเอาไปใช้เขาก็ไม่ได้จำนำจับจองเลยวะ มาขอต้องเขาอย่างไรวะ เออ เขาวันสำคัญนะผมเขาเนี่ยประเสริฐเดินรับมือเขาก็ไม่ได้อะไรเก็บผมเขาไว้โดยเข้ารบเด้อเขาก็ไม่ได้ว่าเอาไปยัดผู้ขี่ซะเด้อเขาก็ไม่ได้ว่า เออถึงเวลาแถเขาก็แถเขาบอกสิว่า เออหมอท่านเอาไปไว้ในบ้านเอาไปไว้กุฏคุณ ความเป็นจริงธรรมะของพระพุทธเจ้า มันมีหลายอยู่แล้ว มันบ่มันมันบ่มี บางท่านเพิ่นก็เว้า พระ กระดูกพระองค์เจ้าเสด็จมาจังสั่นเสด็จมาจังซี่ครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่เพิ่นก็เว้าอยู่ แต่เฮาขังคิดจู้เฮาก็ได้มันเฮาทิฏฐิมาหลายก็บ่จัก แต่ว่าอ่านคำสอนพระพุทธเจ้าแปดหมื่นสี่พระธรรมขันธ์ว่ามันพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระยะสงฆ์เจ้าเสด็จอยู่บ่มีกลางเว้นกลางคืนหมอแต่เฮามันผ่านไปหัน สามารถสิไปตื่นของยังสั่นนะสั่นเฮาว่า เฮามันผ่านไปหัน คำสอนแปดหมื่นที่พระธรรมขันธ์น่ะมันมีอยู่บ่มีกลางเว้นกลางคืนนะสั่นว่าพระพุทธเจ้ามีอยู่บ่มีกลางเว้นกลางคืนมาพระธรรมก็บ่มันมีอยู่บ่มีกลางเว้นกลางคืนพระสงฆ์ก็คือกันนั่นแหละ สามารถที่ตื่นจากกระดูกภายนอกแต่เฮาละว่าของท่านว่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราทำคำสั่งสอนของเรานั่นเองจะเป็นศาสดาของท่านทั้งหลายอย่างว่าสั่น คันว่าคำท่านสั่งสอนของพระองค์เจ้าเป็นศาสดาของเฮาบ่มีกลางเว้นกลางคืนนี่ดอกก็สิว่าอันไหนเสด็จไปไสอันเสด็จมาไสสั่น โย ก็พี่หน้าได้ไหม แต่ว่าคือตัวชีสอว่ามันหนึ่งเป็นชั่วเหตุเป็นส่วนคิดว่า อืม เอาอ่านมั้งดู เขียนคืออ่านง่ายบ่หรือบ่ง่ายอ่านลง อืมอืมเอาอ่ะ อันนี้วัดธรรมยุทธ์เลยวัดมหานิกาย
ต้องไป
วัดธรรมยุทธ์เนาะ เพิ่นที่เคยมาหาเฮาเสียบ่พระเพิ่น หืมหืม
บอกบ่มาไปส่งไปหาโยมแล้วว่ะ
นั่นมันเป็นปัญหาอย่างไรนะฮะมันจังเป็นจังซั่น มันมีแผนอย่างไรมันจังเป็นจังซั่นอันนี้
โอ้โห เป็นอย่าง โอ้ย
บ่แต่ม่วนม่วนเทปมันส่งคืนเบิดนั่นล่ะ แต่ม่วนเทปเก่าเพิ่นส่งคืน
แต่เรื่องนี้
ว่าเป็นตา
ถ้าเกิดรักษาเนาะ เฮาก็ว่าซั่นล่ะ เจ้าก็สิเว้าจังไดเนี่ยอันเว้าสิให้เป็นพ่อหาสิบหกสิบกันนี่ก็ได้ ก็สั่นเฮาก็ผิดคือกันโลติ ก็คือพ่อฟังอยู่อันนี้ก็ได้ คือเขาส่งมาเฮาส่งมาร้านสมศักดิ์ศรีแล้วว่าเนาะ คือมันสะดวกว่าฐานเนาะผู้นั้นสิรับธุระกับเขาว่า นี่จะเป็นจังซั่นล่ะคือ อันนี้ก็มอบความเป็นใหญ่ไว้ให้กับหมู่ให้เอาแต่หมู่ที่ศึกษาไว้ เอาแต่หมู่ที่ศึกษากันไว้ เอามอบความเป็นใหญ่ไว้ให้กับหมู่เรื่องนี้ เฮาเฮาบ่เป็นตัวตั้งตัวตีอันนี้ เดี๋ยวแต่หมู่ที่ศึกษากัน มันเป็นสัตว์นั้นได้ฮะเนี่ย
ที่ต้องหาว่า
เฮามอบความเป็นใหญ่กับหมู่อันนี้ เฮาเฮาบ่เป็นศิษย์อันนี้ ถูกบ่เฮาตอบจังซี่ ฮะ เออเฮาบ่เป็นศิษย์ในเรื่องนี้ให้หมู่เป็นศิษย์หมู่ควรยังไงใครเป็นเรื่องของหมู่อันนี้ ให้หมู่รับงานผมอันนี้ เดี๋ยวเขาเขียนมาหาหลวงปู่เนี่ยหน้าที่หลวงปู่ ที่สิว่าถึงพริกถึงขิงว่าสั่น หมู่ที่เห็นดียังไงเห็นดีว่าให้ผมตอบบอกผมก็สิเอา เห็นดีว่าสิอัดไปให้เขาบอกผมก็สิเอาตาม เห็นดีว่าให้ผมตอบไปว่าปฏิเสธบอกว่าสั่นผมก็สิตอบ ผมก็มีแนวปฏิบัติกับหมู่อยู่ว่ามันสิถิ่มไปโรดว่า มันเป็นจังซี่แล้ววะ คันหามันบ่เหมาะบ่สมมาหมู่ก็สิโจมตีผมเนี่ย เรื่องหมู่นี่ อันไหนบ่ปรึกษาลูกษาเต้าก็ข้ามันเน่ามันเหม็นมาแล้วรถ เฮาก็โกงอยู่ผู้เดียวพอสิว่า แล้วท่านการมีลูกเต้าที่มีไว้ให้หยังสมบูรณ์อยู่ผู้เดียวพอสิว่า นี่อันนึง อันไหนเอาแต่โต เอาแต่ใจโตครึ่งยังครึ่งยังแนวเอากับเอาได้ไหมแนวบ่เอากับ แนวควรบ่ควรเอากับให้ศึกษาได้ไหมนี่มันก็มี ก็ว่ามันสิศึกษาอยู่สู้อันวันน่ะ กับกับว่า มันสิใช้อำนาจคู่อันวันน่ะ แนวของสี่ควรศึกษาเลยเนี่ยเพราะเหตุใดเนี่ยเพราะผู้อัดมันมันมูได้สิอัด ผู้ที่สนใจว่ากันไว้ควรเอาไปกันได้บ่ควรเอาไปกับแม่นมูเนี่ยว่ามันเท่าดิ อ๋อให้เวลา มูจะคอยบอกกันเด้ออันนี้เนาะ ไว้ซ้ำนี่สักวันเนาะ ผู้ใหญ่ก็มีผู้น้อยก็มีพระก็ได้ เณรก็ได้ มีอิสระเว้าสุคน ใครฉันดียังไง ควรยังไงให้มีอิสระทุกทุกคนทั้งทั้งเณรทั้งพระล่ะ ในตอนนี้ ของแท็กซี่กับพ่อแม่นาที่เขาจะไปแบกภาระ ก็ปล่อยให้ลูกให้เต้าลูกเต้าแบกได้ก็ได้แบกลูกเต้าแบกว่าได้ลูกเต้าสิว่างก็เอา เขากับว่าได้ว่า มันก็คืองานแนวอื่นอันนี้งานพิเศษมาเกิดมาพาดตั้งหากกัน เมื่อมันขอวัดประจำสำนักเข้าขอวัดพิเศษมาเกิดมาพาดกัน ฮะนี่มูเฮา ต่อไปนี้ก็มีแนวเว้าอยู่ ไผก็มาเองทุกท่านทุกคนภิกษุสามเณรก็ดี ก็ต่างคนต่างให้ตั้งใจตามสติกำลัง เนี่ยได้สิทะเลาะเบาแวงกันให้สมาน มิตรสมานฉันท์ใช่กัน ในทางดี เอาจะเอานิสัยฆราวาสมาใส่ พอเตะกระเตะพอถีบกระถีบเป็นสันว่าถือ พอเคกหัวกระเคกหัว ก็ว่าถือ มันหยาบ ทะเลาะกันกระหยาบ ของมันโมเมนมันวนทะเลาะกัน ของบนสิมาปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์ในวัฏสงสาร มันบนสิมาหยาดกันอยู่กันกินหยาดใส่หยาดซอยหยาดลาบหยาดยศกันเอียงมันไม่มีลาบมียศพ่อที่หยาดกันเอียงดอก มีเอียงกับปันกันอยู่กันกิน กันใส่กันซอย เราให้เบิ่งกันผู้ใดสันโดษมักน้อยให้คุ้มเอา ผาพรทอนสบายนั่น เนี่ยมันขาดมันเขินหลาย ผู้หลายก็จนใส่บ่เบิดผู้บ่มีก็ตามหน้าตามหลังอันนั้นก็บ่ถือ เว้นไว้ตั้งแต่มักจังสั่น เว้นไว้แต่มักมาหมู่นี่มัน วุ่นวายมัน ลืมตนลืมตัวไปเลยเว้ยว่าสั่นกูจะเฮ็ดดึงหมู่ไว้ก็น่าว่าสั่น แล้วได้ตามหน้าตามหลังไว้อันนั้นก็เป็นเรื่องนึงก็ยาอันนึงสั่น แต่ว่าคำมันอึดอีหลีคันเฮ็ดจังสั่นมันก็เป็นบ่ถือเขาว่าแต่บ่อึดดอกเขาน้อยตั้งอยากเฮ็ดจังสั่นก็ให้มันฮู้จักอันผู้จังสั่น ที่นี่การปฏิบัติภาวนา เดี๋ยวจะให้มันเสื่อมของไผของมัน ผู้เคยภาวนาพุทโธ ก็ให้ภาวนาพุทโธ รักษาอาจารย์เดิมเจ้าของไว้ คันเสื่อมก็เสื่อมออกจากขอวัดปฏิบัตินั่นแหละ ขอวัดปฏิบัติของเฮาไม่อย่างแน่ ที่เฮาเฮ็ดอยู่เสมอ ถึงยามอันไหนก็ต้องหาอันนั้น เรียกว่ากงต่อเวลา ยามเดินจงกรมภาวนาก็ให้พากันเดินจงกรมภาวนา ยามภาวนา ก็ให้ภาวนา ยามไปบิณฑบาตก็ให้มันเป็นเรื่องบิณฑบาตยามมีการมีงานเรื่องซอยกันก็ซอยกัน จะไปเห็นแต่แกรับแกนอน แกทิฏฐิมานะ เออเขียดขมอมฝาดกันเอาไปเขี่ยวเอียงพวกนั้นเป็นจังซั่นพวกนี้เป็นจังซี่นอนเบ็บซะ ในสมบัติเอียงละกันเพศจังซั่น ตื่นขึ้นมาตาซักใส่กันพวกนั้นเป็นจังซั่นพวกนี้เป็นจังซี่เพราะว่า อันนั้นก็บ่เจริญจิตใจ กินข้าวก็บ่กินอยู่ซื่อเพ่งโทษผู้นั้นเพ่งโทษผู้นี้ เจ้าของบ่ภาวนา อืม นี่ก็บ่ถือ พระพุทธเจ้าว่าโภชเนมตัญญุตา รู้จักประมาณในการกินอาหารบ่มากบ่น้อยอาจารย์ขันมากหลายมันก็อืดขันน้อยหลายมันก็หิวอาจารย์ แต่ว่าเท่านั้นคำเท่านี้คำเพิ่นก็บ่ว่า เพิ่นบอกไว้แต่ว่า ไผเคยกินจังไหน ให้สังเกตเจ้าของ แล้วกินจุมากมันเป็นยังไง จุมากของเฮาเนี่ยขนาดใด หิวของเฮาเกินไปเนี่ยมันขนาดใดให้จื้อเอาของไผของมันเพิ่นว่าจะเอาของผู้อื่นมาใส่บ่ได้ เออ อันนี้โจมตีกันบ่ได้อันกินน้อยกินหลายนี่พอของไผของมันเด้นี่ ให้ไผสังเกตของไผของมันเนี่ย แต่ภายในไม่อยู่ว่า ยังมีอีกจักสี่หาค่ำสี่อิ่มมันสั่นให้ยุดจ้ะว่าสั่น ส่วนท่านั้นค่ำท่านี้ค่ำเพิ่นก็บ่ว่า ยังอีกจักสี่ค่ำหาค่ำสิอิ่มแล้วว่าสันให้หยุดซะว่าสันให้ดื่มน้ำแล้วพอดีบ่อืดอาดว่าสันนั่นเรียกว่าโภชเนมตัญญุตามีจักประมาณในการกินอาหารบ่มากบ่น้อย ชาคณิยานุโยค ประกอบความเพียร เพื่อจะชำระใจของตนให้หมดจดไม่เห็นแก่นอนมากนัก เราเป็นพระนุ่มพระน้อยเนี่ยนุ่มเนี่ยน้อยจะประหัดนอนเว้น หำทอบักแข้งบักเขือเรานอนเว้นเป็นวัดเข้ามานี่มันไม่เป็นเอา เออ ห้าสิบสามสิบสี่พรรษาพระบวชพระแก่ซ้ำห้าจังไหนนอนเว้นเนี่ย มือละตื่นเล็กๆน้อยๆ ตื่นกับตื่นทั่ว สามสิบนาทีเห็นแล้วอยู่น้ำหลวงปู่มั่นสี่พรรษา ว่าได้รับ พระหานาทีเกินหานาทีจักเถื่อ เมื่อวานนี่กูไม่ได้นอน มื้อกูต้องเบิกถอยหลังเฮ็ดให้สั่นกับว่าเจริญเนี่ย ความเสื่อมมีอยู่ นอนหลับตื่นใหญ่ๆตอนกลางวันเรียกว่าทางเสื่อม นอนหลับตื่นใหญ่ๆตอนกลางวัน มาแห่งความเสื่อม มันมาความเจริญอปันนกาปฏิปทาคือปฏิบัติไม่ผิดสามอย่าง หนึ่งอินทรีย์สังวรสำรวมอินทรีย์หก คือระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ให้ยินดียินร้าย ในเวลาเห็นรูปฟังเสียงดมกลิ่นลิ้มรสถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกายรู้ธรรมารมณ์ด้วยใจ สองโภชเนมตัญญุตารู้จักประมาณในการกินอาหารแต่พอสมควรไม่มากไม่น้อยสามชาคณิยานุโยค ผู้ลังคนเป็นว่าอ่านเป็นโยคะ ชาคณิยานุโยค ชาติตัวนี้จะตัวช่อกับเธอ ประกอบความเพียร โยตัวนี้เป็นโยคะ ชาคณิยานุโยคประกอบความเพียรเพื่อจะชำระจุดตน ของจิตของตนให้หมดจดไม่เห็นแก่นอนมากนักไม่เห็นแก่หลับมากนัก ผู้ใดเอาไปปฏิบัติก็ไม่ผิดเรียกว่าปฏิบัติไม่ผิดสามอย่างอปันนกปฏิปทา ถ้าเอาใครเอาไปปฏิบัติก็ไม่ผิด อันตรายของภิกษุสามเณรผู้บวชใหม่สี่อย่าง อดทนต่อคำสั่งสอนไม่ได้เบื่อต่อคำสั่งสอนขี้เกียจทำตาม สองเป็นคนเห็นแก่ปากแก่ท้อง ทนความอดอยากไม่ได้สามเพลิดเพลินในกามคุณ ทะยานอยากได้สุข ภายนอกยิ่งยิ่งขึ้นไปข้อสี่รักผู้หญิง ภิกษุสามเณรผู้หวังความเจริญแก่ตนควรระวังอย่าให้อันตรายสี่อย่างนี้ย่ำยีได้ นั่น องค์แห่งภิกษุใหม่ห้าอย่าง สำรวมในพระปาติโมกข์เว้นข้อที่พระพุทธเจ้าห้ามทำตามข้อที่พระองค์อนุญาต สำรวมอินทรีย์หกคือระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจ ครอบงำได้ในเวลาเห็นรูปด้วยในตาเป็นต้นสามความ ขกรรมฐานสี่